แอ
คุณแม่ คุณแม่ทำยังไงดีอะคะทำยังไงดีอะ
แอ แออยู่ข้างไหนหรือเปล่าลูก แอเปิดประตูให้แม่หน่อย แอ แอเปิดประตูให้แม่หน่อยลูก แล้วแอ แอ แอ
คะ
แม่เคาะอยู่ตั้งนานน่ะทำไมไม่เปิดประตู
ก็แอร์กำลังจะไปเปิดนี่ไงคะ
โอ๊ย นี่มันอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะบอกไม่ให้หมดเนี่ยนี่มันเกิดอะไรกันฮะ
เกิดอะไรคือแอร์
นี่ ยายจาเนี่ยมันไปดินเนอร์กับลูกชายคุณทวัฒน์ได้ยังไงทำไมถึงไม่เป็นแอ
คุณแม่หมายถึงจา
ก็ใช่สิมีเรื่องอะไรอีกเหรอ
ไม่มีค่ะ
ลูกปล่อยให้มันเกิดเรื่องอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
ก็ ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะแอร์ก็ไม่ได้ชอบคุณธงเขาซะหน่อย
ก็เลยปล่อยให้ยายจาไปดินเนอร์กับเขาอย่างนั้นเหรอ
ก็คุณธงเขาชอบจานี่คะ
แม่พยายามกันมันออกไปแทบตายเพราะรู้ว่ามันเป็นคนนิสัยยังไงทะเยอทะยานยังไง แต่ลูกเนี่ยกลับปล่อยให้เขาไปดินเนอร์ด้วยกันซะงั้น
ก็ ถ้าจากับคุณธงเขาชอบกันมันก็ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ
แม่พยายามหาคนที่ดีที่คู่ควรให้กับลูก นะและทำไมลูกถึงปล่อยไปซะอย่างนั้น แล้วคนที่เอาไปได้เนี่ยก็ไม่ใช่ใครมันก็แค่คนใช้ในบ้านลูกไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ ฮะ
ทำไมแม่ถึงเรียกจาว่าคนใช้แบบนี้ล่ะคะ จาเขาเป็นเหมือนเพื่อนแอ้เลยนะคะ
เด็กที่มันไม่มีพ่อมีแม่คนเขาก็ไปขอมาเลี้ยงเพื่อเป็นคนใช้ทั้งนั้นแหละนะไม่มีใครเขาคิดว่าเป็นลูกหรอกหรือไม่มีใครเขาอยากให้ไอ้คนใช้พวกนี้มาตีเสมอลูกตัวเองหรอกนะ เข้าใจไว้ด้วย และทุกวันนี้แอ้ไม่เห็นหรือยังไงว่าจาเนี่ยมันพยายามตีตัวเสมอลูกลูกมีอะไรเนี่ยมันก็อยากจะมีบ้าง มันน่ะนะไม่เจียมตัวแล้วมันก็ลืมตัวไปแล้วด้วยซ้ำว่าตัวเองอ่ะเป็นแค่เด็กกำพร้าที่ไม่มีใครเขาอยากจะเลี้ยง แม่เองอ่ะพยายามกันทุกวิถีทางไม่ให้มันขึ้นมาได้ แต่เรานั่นแหละกลับไปเอาบันไดโยนไปให้มันพวกนี่มันปีนขึ้นมาซะงั้น
นั่นใครล่ะครับ
อ๋อ ก็คนที่คุณธวัฒน์เขาเลื่อนให้มาเป็นผู้จัดการคนใหม่นะสิคะ ตอนแรกฉันก็นึกว่า คุณธวัฒน์เขาจะเลื่อนให้คุณเป็นผู้จัดการแทนซะอีกนะคะ คุณออกจะเก่งแถมรู้ใจคุณธวัฒน์ไปซะทุกอย่าง
วันหลังจะไปธุระเนี่ยนะก็น่าจะเอารถมาเก็บที่บ้านก่อน รถทุกคันในบ้านเนี่ยมันเป็นของฉัน ฉันไม่ได้ออกรถมาเพื่อให้แกขับไปไหนต่อไหนนี่ แกลืมไปแล้วหรือไง
เอ้ย เข็มขัดสวยนี่หว่า เส้นนี้ฉันไม่ได้เป็นคนให้แก
ผมซื้อเองครับ
เฮ้ย พูดเป็นเล่นน่ะ ยังแกเหรอจะมีเงินซื้อของแบบนี้ได้ด้วยอ่ะ
คุณแม่จะคิดยังไงก็แล้วแต่คุณแม่ค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณธงกับจาเขาชอบกันน่ะแอร์ก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นอะไร
แม่บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้
แล้วถ้าเกิดแอร์ชอบใครอะคะแอร์ต้องรอให้คุณแม่บอกว่าได้งั้นเหรอคะ
ก็งั้นน่ะสิ ถ้าเกิดคนมันไม่คู่ควรไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้
คุณแม่นี่ไม่มีหัวใจเลยอะ แอร์เข้าใจแล้วว่าทำไมคุณพ่อถึงไม่อยากอยู่กับคุณแม่
แอ
คุณแม่ออกไปเถอะค่ะแอร์ไม่อยากคุยกับคุณแม่แล้ว
แอ
ออกไปเถอะค่ะ
แอ แอ
คุณแม่
แอ แอ เฮ้ย ไม่ได้ดังใจเลย
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไปปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง